สวนผมที่เป็นไม้ดอกหอมเนาะ แล้วก็อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ย ก็ <laughs> เดิน ลอดใต้ต้นยางนามาก็โดนแจ็คพอตเลยเมื่อกี้ แตนนะฮะ โอ้โห ก็ต่อยผมไปตัวหนึ่งก็ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า <laughs> สี่ห้าวันก่อนผมโดนต่อต่อยไปสิบเอ็ดตัว <laughs> แต่อันนี้ถือว่าจิบจิบไปเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งชนิดของต้นไม้ที่น่าปลูกนะครับ ก็ในสวนผมก็มี ตอนนี้มีไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ประมาณสามร้อยกว่าต้นแล้วแหละ ก็รวมพวกที่ปลูกใหม่เข้าไปด้วยก็เฉียดๆห้าร้อยต้นเนาะตอนนี้ ก็ปีนี้ก็เพาะกล้าไม้ไว้อีกประมาณร้อยนั่นแหละ ก็กะว่าจะอาจจะต้องปลูกใช้ปลูกปีหน้านั่นแหละ เพราะถ้าปลูกปีนี้ยังต้นเล็กเกินไปนะครับ ก็จะเสริมไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะถูกกับ บริบทพื้นพื้นที่ของผมนะครับ ก็ เป็นต้นพะยอมนะครับ ต้นนี้ก็อายุ หกปีแล้วเนาะ ห้าปีกว่าจะเข้าหกปีแล้วก็เล็กใหญ่ปนกันไป ไซส์นี้ก็ถือว่ายังยังเล็กอยู่ของชุดแรกที่ปลูกไป อ่ะผมพามาดูใบเขา อ่า ใบเขาประมาณนี้นะครับ ต้นพะยอม พะยอมนี่ก็เป็น ในสกุลยางนาเหมือนกัน ไม้สกุลยางนาเหมือนกัน ตระกูลเดียวกัน ก็ ผลของเขาจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ มีปีกสองปีกเหมือนกัน แล้วก็ ระบบรากเขาเนี่ยสามารถหยอดเชื้อเห็ดได้ พวกเชื้อเห็ดกอ เห็ดตะไคร้ เห็ดละโงก เห็ดเผาะเนาะ พวกเชื้อ เอ่อ เอ็กโตไมโครไลซาเนี่ย ได้ เอ่อ เป็นไม้ที่ น่าปลูกมากนะครับ เพราะว่า ต้นมันตรง ตรงโดยธรรมชาติเลยนะครับ ตรงเปลาขึ้นไปเลยไม่ต้องแต่งกิ่งให้ลำบากนะครับ แล้วก็เนื้อไม้ เนื้อไม้นี่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์สร้างบ้านเรือนได้เลย เพราะว่า ถือว่าเป็นไม้ค่อนข้างดีเหมือนกัน ก็พื้นที่ใครที่ปลูกยางนาไม่ได้นะครับ ปลูก เอ่อ ปลูกยางนา ปลูกตะเคียนไม่ได้ หยอดเชื้อเห็ด เอ่อ ต้องการจะหยอดเชื้อเห็ดเนี่ย ถ้าปลูกยางนากับตะเคียนไม่ได้ด้วยสภาพพื้นดินไม่เหมาะสม ผมก็แนะนำให้เป็นพะยอมนะครับ ปลูกเป็นพะยอมได้เหมือนกัน ยิ่งในป่าเบญจพรรณเนี่ย อื้อหือ เขาค่อนข้างทนแล้งเหมือนกันนะครับ ที่ปลูกที่สวนผมเนี่ย แต่ต้นนี้นะครับ แต่ต้นนี้ก็โอเคแล้ว เท่าข้อขาแล้วใหญ่แล้ว ตรง ตรงแทบทุกต้นนะครับ พะยอมเนี่ย เห็นนะครับมืดมืดนิดนึง อืมสูงใหญ่ขึ้นไปเป็นสิบเมตรละ ต้นแทบเอ่อตรงแทบทุกต้นเนาะ แต่ว่าตอนปลูกแรกๆนะครับ ปลูกแรกๆเนี่ยต้นเขาเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นเล็กอยู่เขาจะคดๆเคี้ยวๆหน่อยเขาจะหากิ่งเข้าไปก่อนอะ แตกเป็นพุ่มอ่าแตกทรงพุ่มด้วยแต่ยังไม่ตรงแต่พอเขาเลือกกิ่งได้เนี่ยปุ๊บจะตรงเลยทีนี้ ตรงตรงทุกต้นเลยนะครับ อาจจะมีบ้างคดๆเคี้ยวๆ แต่ว่าใจผมก็อยากให้มันคดเคี้ยวเคี้ยวบ้างนะบางต้นนะเพราะว่า เห็นเขาไปทำไม้ขุดล้อมเนาะถือว่าเป็นไม้ที่มีมูลค่าเหมือนกันเพราะว่า ดอกเขาหอมมากนะครับอันนี้ก็เป็นชุดหลังปลูกเข้าไปอีก สองสามร้อยต้นนะ อ่ามาดูต้นนี้ใหญ่เลยต้นนี้ใหญ่เลย ต้นนี้เท่าต้นขาเลย ต้นนี้ก็ตรง มืดอีกแล้ว นี่ต้นสวยๆ เดี๋ยวผมหาเดินดูต้นอื่นกัน ก็ถือว่าเป็นไม้ หลากประโยชน์เลยนะฮะดอกเขาเนี่ยหอมหอมมากด้วย เป็นไม้ที่ หนึ่งในไม้ดอกหอมนั่นแหละที่น่าปลูกด้วย ดอกเขาจะสีขาวๆนะครับเวลาฤดูกาลที่เขาออกดอกเนี่ยเดือนสี่เดือนห้านะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ใบไม้มันผลัดใบพอดีใบก็จะร่วงทั้งต้นนะครับแล้วก็ดอกนี่ขาวขาวทั้งต้นเลย สวยเลยแหละ ประโยชน์เยอะดีนะต้นพะยอมเนี่ย เนี่ยนี่อีกก็นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ตรงมากเลย ตรงเป่าทุกต้นเลยอ่ะน่าปลูกจริงๆ ของผมเนี่ยก็ปลูกกระจายไปทั้งสวนเลยนะครับปนกันไปกับไม้ชนิดอื่นๆนะครับ ด้วยจุดประสงค์ว่าหนึ่งนี่ก็ หยอดเชื้อเห็ดนั่นแหละผมก็เริ่มกระจายหยอดเชื้อเห็ดไป เป็นเป็นหลายหลายโซนแล้วแหละหยอด หยอดเชื้อเห็ดตะไคร้เสริมเข้าไปนะครับกับเห็ดละโงก ก็หยอดเสริมเข้าไปหลายโซนละ แล้วก็จุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการดอกของเขานี่แหละ เพราะเขาบานช่วงเดือนสี่เดือนห้าเนาะ ก็จะอิงอาศัยเรื่องของน้ำหวาน ในการเลี้ยงผึ้งเนาะน้ำหวานแล้วก็เกสรเขาแล้วก็ พอดอกเขาร่วงหล่นมาเนี่ย เรายังสามารถเก็บดอกเขาไป ชงเป็นน้ำชาดื่มได้ ได้ด้วยนะครับมันหอมมากเลยอะ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่ตั้งใจไว้เนี่ยที่ปลูกกระจายไปทั้งสวนเนี่ยด้วยความคิดที่ว่า ในวันที่เขาออกดอกเนี่ย ไม่ว่าสายลมจะพัดมาจากทางใดเนาะ ผมคิดว่าที่นี่จะน่าจะหอมอบอวลไปหมดอะ หอมด้วยกลิ่นดอกของต้นพะยอมนี่เนาะ น่าจะหอมฟุ้งไปหมดอะ นี่ก็หกปีแล้วยังไม่เห็นสักดอกนะฮะ <laughs> ยังไม่ออกดอก แต่ว่าต้นพะยุงนี่เริ่มออกดอกแล้วอายุห้าหกปีนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะอันนี้ชุดนี้ปลูกทีหลังเขา หลัง ยอมอันนี้ใบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ใบเขาจะประมาณนี้ ตอนปลูกแรกๆเขาจะแตกแตกพุ่มเลยนะครับ มีกิ่งเยอะแหละ แตกออกมาเป็นแหนงเป็นแหนงโคนต้น เดี๋ยวพอเขาเลือกได้แล้วเขาก็จะโตเลย เลือกกิ่งที่เหมาะสมที่จะโตเป็นต้นใหญ่ได้เดี๋ยวเขาก็โต <coughs> ไปดูตรงไหนอีกอะ อ๋อ นี่ก็โตต้นหนึ่งชุดหลังนะครับ ชุดนี้อายุน่าจะสองปีกว่าสองปีหน่อยๆ ก็กำลังโตได้แล้ว ก็ปลูกเสริมเข้าไปเรื่อย ตรงไหนมีแสงส่องถึง ตรงไหนเป็นที่ว่างผมก็ปลูกเสริมเข้าไป <coughs> ก็มีหลายชนิดนะครับ ที่สวนผมที่เป็นไม้ดอกหอมเนาะ เดี๋ยวก็ อุ๊ย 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 อื้อหือ โอ้ย ก็ <laughs> เดินลอดใต้ต้นยางนามาก็โดนแจ็คพอตเลยเมื่อกี้ แตนนะฮะ โอ้โห ก็ต่อยผมไปตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า <laughs> สี่ห้าวันก่อนผมโดนต่อต่อยไปสิบเอ็ดตัว <laughs> แต่อันนี้ถือว่าจิบจิบไปเลย <laughs> อืม ก็ต้องระวังเนาะ บางทีเดินแล้วก็ไม่ได้ดู จิบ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 ไม่เท่าไหร่ เจอต่อสิบเอ็ดตัวยังไม่เป็นไร เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อือหือ มัน มันก็ดุเหมือนกันนะเนี่ย ไปแล้วลูกไปแล้ว เฮ้ย อ่ะ มาดูนะฮะ ดูต่อ ดูนี่ต่อนะฮะ โอ้ยโอ้ย เนี่ย พยอม เขาจะแตกกิ่งประมาณนี้ฮะ อ่า ตรงโคนต้นนะฮะ แตกออกมาหลายกิ่งเลย แต่พอเขาเลือกกิ่งนี้ได้นะฮะ เนี่ย ต้นที่จะโตเขาก็จะโตเลยทีนี้ แรกๆปลูกไปก็ผมก็ยังไม่เข้าใจระบบของเขาหรอก ไม่เข้าใจนิสัยเขาเนาะว่า เอ้า ทำไมมันแตกเป็นพุ่มอย่างนี้ ไม่ขึ้นเป็นต้นสักที อ๋อ พอปลูกไปพอรู้พฤติการมันก็ เออ เข้าใจธรรมชาติของเขา นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ ก็ลองดูนะครับ ใครพื้นที่ที่อยากจะปลูกต้นไม้ที่หยอดเชื้อเห็ดได้ด้วย แต่ว่าสภาพดิน อ่า ไม่ใช่พื้นถิ่นของยางนาหรือตะเคียนก็ใช้พยอมได้ โตได้ในป่าเบญจพรรณนะครับ แล้วก็ อ่ะ ถ้าเป็นป่าเต็งรังผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ ถ้าไอ้พวกที่เป็นดินลูกรังจัดๆอะ ที่มีต้นเต็งต้นรัง แต่ก็น่าจะปลูกได้เหมือนกัน เพราะเขาค่อนข้างทนแล้งเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ